สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ มาเรียนภาษานอร์ส มาเรียนวันที่ภาษานอร์เวย์ไปด้วยกันนะคะ เริ่มต้นประโยคแรกค่ะ Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag? วันนี้คือวันอะไร I dag er det søndag. I dag er det søndag. วันนี้ก็คือวันอาทิตย์ Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ I dag er det 31. Oktober 2021. I dag er det 31. Oktober 2021 อีกครั้งค่ะ I dag er det 31. Oktober 2021 วันนี้ก็คือวันที่ 31 เดือนตุลาคมปี 2020 วันนี้คือวันสิ้นเดือนนะคะ Hvilket år er det nå? Hvilket år er det nå? ตอนนี้คือปีอะไร Nå er det år 2021. Nå er det år 2021. ตอนนี้คือปีพศ ปีคศนะคะ ปีคริสตศักราชนะคะ 2021 ค่ะ Hvilken måned er det nå? Hvilken måned er det nå? ตอนนี้คือเดือนอะไร Nå er det oktober. Nå er det oktober. ตอนนี้คือเดือนตุลาคม Hvilken dag er det i morgen? Hvilken dag er det i morgen? พรุ่งนี้คือวันอะไร I morgen er det mandag. I morgen er det mandag. พรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์ วันที่จะไปโรงเรียนนะคะ Hvilken dag var det i går? Hvilken dag var det i går? เมื่อวานคือวันอะไร I går var det lørdag. I går var det lørdag. เมื่อวานเนี้ยก็คือวันเสาร์ Hvilken dag er det i overmorgen? Hvilken dag er det i overmorgen? วันมะรืนนี้คือวันอะไร I overmorgen er det tirsdag. I overmorgen er det tirsdag. วันมะรืนนี้ก็คือวันอังคาร ก็วันที่ไปโรงเรียนนะคะ ชินหูกันบ้างหรือยังคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นคำถามที่ยาวขึ้นนะคะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่เนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ ใครที่ตามไม่ทันก็กด pause หรือว่ากดพักไว้แล้วก็กลับไปฟังใหม่นะคะ ครูไม่ได้เขียนคำอ่านไว้ เพราะว่าถ้าเขียนคำอ่านไว้นี่คงยาวแล้วก็เต็มเนี่ยก็คงจะไม่มีที่จะอ่านแค่นี้ก็คงจะลายตากันหลายคนแล้วนะคะ ดูแล้วมีข้อสงสัยอยากแชร์ประสบการณ์ อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้เป็นเดือนใหม่นะคะ เดือนต่อไปเราก็มาฝึกวันที่กันต่อจนสิ้นปีกันนะคะ เจอกันเดือนหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันสิ้นเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ